Exciter วี สอง ติดตั้งกล่องพร้อมจูนกล่องเรดิโอกับบัง
สวัสดีวัยรุ่นวันนี้ Exciter วี สอง มาจูนกล่อง Radio กับบังดียังไงนะครับ กล่อง Radio เนี่ยข้อดีนะครับ มันมีทั้งหมด สี่ โหมดใช่ไหมเราสามารถจูนทั้ง สี่ โหมดเนี่ยให้ไม่เหมือนกันมันมีลูกเล่นเพิ่มเติมได้นะครับ เห็นไหมโหมดหนึ่งนะวิธีการเปลี่ยนโหมดก็คือกดปุ๊บ สอง สาม สี่ คราวนี้เรามาดู option ที่เราจูนให้นะครับ อันนี้จะมีเฉพาะที่ร้าน AKK Racing เท่านั้นนะ ซื้อที่อื่นนะครับ ไม่มี option นี้ให้นะครับ ซื้อที่บังบอกได้เลยว่าชัวร์นะขั้นแรกโหมดแรก อันนี้โหมดหนึ่งนะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ในโหมดแรกเนี่ยบังจะเปิดรอบให้เลยอ่ะมาดูวัดรอบ อันนี้โหมดหนึ่งบังจะเปิดรอบให้แล้วนะครับ โหมดที่หนึ่งเปิดดูนะครับ เดี๋ยวบังจะบิดแล้วรอบไปสุดเลยครับ โหมดหนึ่งถึงสี่เนี่ยเปิดรอบให้แล้วนะครับ รอบไม่ตัดแล้วครับสังเกตไหมรถเดินหอบ โหมดสองบังจะใส่เดินหอบให้ แล้วก็ปลดรอบเหมือนกันนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดสองโหมดสามมีลูกเล่นพิเศษเข้าไปอีก มีเดินหอบแล้วก็จะมียกแล้วท่อยิงปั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 งอ่ะเดี๋ยวเราลองบิดดูอ่า สังเกตไหมเสียงท่อยิง อ่า อันนี้โหมดสามเป็นลูกเล่นโหมดสามก็คือเดินหอบกับท่อยิง อ่า มาดูโหมดสี่โหมดสี่เบิร์บโหมดสี่นี้จะพิเศษ จะมีเวลาเราบิดคันเร่งค้างเหมือนล็อกรอบออกตัวครับ มันจะมีปัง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 ให้เลยนะ เวลาล็อกคันเร่งไว้ แล้วก็เดินหอบแล้วก็ยกยิงพูดง่ายเป็น full option อยู่ในโหมดสี่นั่นเองโออ่า อ่าล็อกล็อกรอบที่แปดพันจะยิงปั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 งแล้วก็ยกคันเร่งก็จะมีปังอีก แล้วก็เดินหอบในหมวดสี่นั่นเองรอบก็เปิดให้หมดแล้วไหน test option หมวดสองหมวดสามหน่อยหมวดสองอันนี้หมวดสองเดินหอบนะหมวดสามเดินหอบแล้วก็ยกคันเร่งยิงอ่าหมวดสี่หมวดสี่เดินหอบแล้วก็บิดค้างไว้ที่แปดพันมันจะตัดอ่ายกแล้วยิงอืมโอเคครบทุกโหมด เป็นไงบ้างอัตราเร่ง ดีเลยอ่ะ อ่ะ ได้เดี๋ยวขากลับสงขลานี่อย่าลืม test top speed test ได้เลย
รีวิวจากลูกค้าครับผมสำหรับใครที่สนใจกล่องนะครับ ติดต่อมาหาบังเลย AKK Racing นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ มีพร้อมจัดส่งสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาจูนที่ร้านก็ทักเข้ามานัดคิวได้เลยนะครับ